ก็น้องอย่างพอ
โอ้เรามั่นใจได้เต็มที่โก้นี่
ลองบีบดู น้ำหลอม
ผมตอนนี้ครับอ่า รุ่นสิบปีของเฮาครับโอ้โหยันเสมอมาได้หนึ่งหนึ่งครับ ต้องตัดสินกันด้วยการดวลจุดโทษครับเดี๋ยวเขาจะส่ง
คนปิดปิดเกมยัง
ตัวแทนนะ
เกมข้าอย่างเดียวลำคาญ
มั่นใจมั่นใจอ่า
ไปไปกลางสนามไปกลางสนาม
เต้นมั่นใจเต็มที่ อ่าไปยืนกลางสนามหมดเลย เอาแล้วอ่ายืนกลางสนาม
ของสู้ดีๆ
เอาแล้วครับ โอ้ตะกี้รุ่นสุดๆครับ <laughs> สุดยอดเลยครับโค้ช นี่ฮะ
เอาจีเดน จีเดนออกมาทำไมอ่ะ
ไปกาไปยืนกันตอนนี้ลงเลยพี่ ยืนไปแถวแถวหน้ากระดาน
อ่าครับการดวลจุดโทษ
ผมจะไอ้ตั้นชิเนล
เอาครับน้องเล็งซ้ายยิงก่อนครับ
โต้ไทยลีโอแล้วก็เจเดน
น้องกูเกิล น้องตินนี่
แล้วแต่ตกลงใครยิงก่อน
นี่ครับละออนได้มาเจอ
ชอบฟังไหนก็ไปฟังนั่นนะ
ของจริงอาจจะได้เรียนรู้หลายๆอย่างทั้งกติกา
โดดไปแล้วโดดโดดไปเลย
เรียบร้อยครับ เอาละ เอาละเต็มข้อครับ
ไอ้ท็อปไอ้ท็อปหลังแล้วนะ
เหนียวนะเหนียวนะ
เด่นมั่นใจมั่นใจ อุ้ย บ่พลาดเหมือนกันครับอืม หนึ่งเต่าครับ
ชอบฝั่งไหนไปฝั่งนั้น
แล้วพิมพ์ไม่ลิงเลย
น้องพีทครับ เรียบร้อยครับเยี่ยมเอาละครับ
ไปก่อน ไปก่อนเลยเขาเหรอ
นำสองหนึ่งครับ
ชอบฝั่งไหนโดดไปเลยของง่างโดดไปเลยโดดไปก่อนเลย
ไปทางพี่ทาง พี่ทางพี่ทาง
สองเต่าครับ
ชอบฝั่งไหนโดดไปก่อนเลยโดดไปทั้งตัวเลย
เข้าไปครับเข้าปั้นครับ
โดดไปก่อนเลยนะ โดดไปก่อนง่างปุ๊บโดดเลย
อืมเยี่ยมครับมาเอาละ สามแล้วครับ เดี๋ยวคนต่อไปนิโน่นิโน่
เดาทางเลยเดาทางเลย เดาทางเดาทาง
อืม เอาปิงปองก่อนนะครับอ่า ยังไม่มีใครพลาดเตื้อนะฮะ โอ้ ต้องรอดูแหมคนหนึ่งครับ
ยิงให้เข้าก่อนยิงให้เข้าก่อนเย็นเย็น
ถ้าลูกนี่บักเข้ายังยิงต่อครับถ้าเข้านี่น้องเล็งซ้ายกาดเลยนะครับอืม
พี่ทางวะ โยตั้งใจนะ
อ่าเรียบร้อยครับอืมโอ้
เดี๋ยวมาโค้ดแล้วมาโค้ด
<laughs>
มาหาโค้ด
โอเคมา <laughs> มามาเป็นยังเป็นยังมาเร็วเว้ยขอบคุณโค้ชกันเร็ว อ่าขอบคุณโค้ชกันเร็ว <laughs> เป็นยัง โอเคครับเยี่ยมมากเยี่ยมมาก ครับ <laughs> ขอบคุณครับ ดีละดีละดีละ <laughs> โอเคครับผม ถือว่าอดได้ที่ต้องยิบกล้องมาถ่ายครับเพราะสู้ถึงขั้นยิงจุดโทษนะฮะ เดี๋ยวถ้าจะได้เขามาสรุปผลกันเป็นระยะระยะนะครับผมตอนนี้เขายังไม่ได้แต้มเลยครับแพ้แพ้สองเมตรนะในรุ่นสิบปีเดี๋ยวมาดูรุ่นสิบสองกันต่อนะฮะ เจอกันคลิปหน้าครับผม